เนี่ย ดูสัตว์เลี้ยงน้าเพิ่มที่เหลือรอดครับผม แต่น้องเมี่ยว ทอดใหม่ๆครับ จับมาได้ใหม่ๆ โอ้โหหอมมากเลยครับผม ถ้าเป็นผัดที่สุดยอดเลย เอาหมดแรงพอดีเลย ทีเด็ดเรา
น้ำมัน
น้ำมัน ดูผัดแต่ชิ้นสวยๆเลย เอาละครับเลย โอ้ ครับผมมันสุดยอดเลย เอาละ เราไปรอวาวอื้ออย่างเดียวเลยครับราดเลยครับผม ทีเด็ด เสร็จเรียบร้อยครับผมโอ้โหหอมมากเลยครับผม ต้องแบบนี้ผัดผักนะครับ พริกน้ำปลานิดหน่อย เมี่ยวมาแล้วเมี่ยวก็หอมเหมือนกันครับ ดีครับผม มาครับ ติดตาม ทางดอยบ่อยครับแล้วอยากกินแบบผัดผักแบบเก็บมาใหม่ๆผัดยิ่งอร่อยเลยนะครับนี่ แบบมากรู้สึกเราผักจะแก่สักหน่อย เนี่ยมันคล้ายๆผักกูดเลยแซ่บครับผมผักกูดที่เป็นเฟิร์นครับ แซ่บมาก อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับ ฝีมือผัดน้าเพิ่มไม่ผิดหวังอยู่แล้วครับผม ลองหมูกรอบ ใช่เลย อยากเอาอะไร ไม่เอาอะไร เดี๋ยว ให้เรา เนี่ย ขออยู่ข้างล่างครับผมไม่เอาไม่เอา มาครับตรงนี้ ไข่ดาวลาวา โอ้ผัดแจ่บเลยอยากให้แบบคือจังผัดผักกูดนี่ครับผม ที่เขาไปเก็บบนดอย ยอดฟักยอดยังไม่ได้ยอดใหญ่ๆครับ เบามากเลยนี่ เหมือนข้าวต้มเลย น้ำเยอะๆเลยนะครับผมแซ่บ ผงชูรสนี่ครับผัดได้นะครับผม บางคนบางพื้นที่จะเรียกคะน้าเม็กซิโก จากผงชูรส ใบผงชูรส ครับ เพิ่งไปทัวร์มา4 จังหวัด เริ่มต้นที่เมืองกาฬสินธุ์ก่อนครับผม ก็ร้อยเอ็ด แล้วก็ พยัคฆ์ เดี๋ยวพยัคฆ์แล้วก็ไปสุรินทร์ แล้วก็แบตหมดที่ มหาสารคาม คนนี่ครับแบตหมด ไหนๆก็มีความสุขครับผมมิตรภาพดี อร่อยมาก ผมว่ามันยังไม่กินเลย หมูกรอบต้องเหลือชิ้นใหญ่อันนึงเลยครับผม เมี่ยว นึกว่ากินหมดแล้วเลย มันเรียกกินอาหารเยอะ ไข่ดาวกรอบ นอกเยิ้มใน แต่ฝักแมวทางเหนือเนี่ย อวบๆได้ไงครับผัดหวานจ่วยๆ ลองมาผมกับผักกูด ผักกูดกับผัดแซ่บทุกอย่างครับ ก่อนผมลองไปนะครับผักน้ำมูนี่ครับมาผัดลองเบิ่งเบิด ก็แซ่บสุดมาตรฐานสุด คะน้า ลองมาว่าผักบุ้งกับกะหล่ำ ไปนะครับแซ่บมาก อือหือ สุดยอด ในหอยขายปลาไหมครับผม
สมัครซื่อ
สมัครก็ซื้อ เอาอาหารมาเพิ่มครับ
สมัครเล่น
ดีตัวขายปลามีแพ้เนาะ
มีแค่แต่ว่าเขาบ่ทันได้ให้เปิดตึกแล้วช่วงนี้ก็ใส่ด่างหว่านแหไว้ก่อน
โอ้โห น้ำไหลแล้วมันปะ
แม่น
ขาไก่ครับ ต้มจืดหน่อไม้ น่ากิน โอ้เอาแล้วเว้ย